クリクリ。
สวัสดีท่านผู้เจริญผู้มากไปด้วยปัญญา วันนี้อยู่กับผมพ่อใหญ่โอเจ้าเก่าเจ้าเดิม ลิสต์เรื่อยเปื่อย Master Duel EP 127 รอบนี้มากับ deck Mannadium เป็น deck สาย synchro จากลอสตาร์ฟอร์สที่มีบอส monster สุดจะเท่แต่เอฟเฟกต์ดันธรรมดาเกินไปจนคนไม่อยากจะใช้สักเท่าไหร่ มีสไตล์การเล่นที่เรียบง่ายแค่รำ synchro เฉยๆ เริ่มก่อนก็ดี เริ่มหลังก็พอใช้ได้ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดู decklist กันเลย ว่ามีเชี่ยอะไรกันบ้าง ที่เห็นอยู่นี่คือ decklist คร่าวๆของเราเนี่ยครับ อันดับแรกก็มาดูกันที่ Extra Deck กันก่อน เริ่มกันที่ชนกลุ่มน้อยครับ Exceed ใส่มา 1 ใบ Super Star Slayer Typhon Sky Crisis เอฟเฟกรู้ๆกันอยู่ แล้วก็มีไอ้มืดครับ SP Little Knight น้องอโพโรซา Underworld Goddess of the Closed World Mannadium ตรีซุกตาเอฟเฟกก็คือเมื่อการ์ดใบนี้อัญเชิญ synchro เราสามารถเลือก monster tuner เวล 2 จากสุสานของเรา 1 ใบ special ออกมาแบบพิเศษ แต่เอฟเฟกจะถูกทำให้ไร้ผล เอฟเฟกถัดไปก็คือเราสามารถเลือก monster tuner ที่เราควบคุมกี่ใบก็ได้ เปลี่ยนการ์ดใบนั้นเป็นเลเวล 2 Stardust Dragon Adamancipator ไรเซนดราใจใส่มาเผื่อได้ใช้ครับ ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ Accel Synchro Stardust Dragon ถ้าการ์ดใบนี้อัญเชิญ synchro ออกมา เราสามารถ special monster เวล 2 หรือต่ำกว่าที่เป็น tuner จากสุสานของเราได้ Quick Effect สังเวยใบนี้เพื่อ special Stardust Dragon จาก Extra Deck การอัญเชิญด้วยวิธีนี้จะถือว่าเป็นการอัญเชิญแบบ synchro และหลังจากที่ Effect Resolve อัญเชิญ synchro โดยใช้ monster ที่เราควบคุม และตลอด turn นี้ monster ที่อัญเชิญ synchro ด้วยเอฟเฟกนี้จะไม่รับผลเชี่ยอะไรเลย แล้วก็ S Monster v s a t อมริทละ เราสามารถใช้แต่ละเอฟเฟกต์ของการ์ดใบนี้ได้ 1 ครั้งต่อ turn ถ้าการ์ดใบนี้อัญเชิญแบบ synchro เราสามารถ search เวทกับดักติดชื่อ v s a t Star Force จาก deck ขึ้นมือได้ และเอฟเฟกต์ที่ 2 ครับ ในช่วง main phase ทำลาย monster 1 ตัวที่เราควบคุม เพื่อปั๊มพลังโจมตีให้กับ monster synchro ของเราทุกใบ บาโลเน่เดฟเลอร์ใส่มาเผื่อได้ใช้ เราสามารถเลือก monster ธาตุแสงหรือธาตุมืดที่ถูกรีมูฟออกจากเกม ลงมาที่ field เราได้ 1 ใบ เมื่ออีกฝ่ายสั่งใช้งานเอฟเฟกต์ monster Quick Effect เลือกการ์ด1ใบที่ถูกรีมูฟสับเข้า deck และหลังจากนั้นถ้าการ์ดที่เราสับเข้า deck เป็นการ์ดของเราทำลายการ์ด monster ที่สั่งใช้งานเอฟเฟกต์ข้างต้น และถ้าการ์ดที่นำกลับเข้า deck เป็นการ์ดของอีกฝ่าย negate การสั่งใช้งาน Mannadium พามาร์บอส monster สุดเท่ตีได้หลายรอบตามจำนวน tuner ที่ถูกนำมาใช้อัญเชิญ synchro ใบนี้ อีกฝ่ายจะไม่สามารถ target การ์ดใบนี้เป็นเป้าได้ และถ้าการ์ดใบนี้ที่อัญเชิญแบบ synchro ออกจาก field ของเราไปเพราะการ์ดของอีกฝ่าย เราสามารถ special monster ที่มีพลังโจมตี 1,500 ป้องกัน 2,100 หรือ monster ติดชื่อ V Star Force ที่ถูกรีมูฟหรืออยู่ในสุสานของเราได้ แล้วก็ปิดท้ายด้วย Chaos Angel ใบนี้สามารถขึ้น synchro ได้เลย โดยใช้ monster ธาตุแสงหรือธาตุมืด โดยไม่ต้องมี tuner ก็ได้ ถ้าการ์ดใบนี้อัญเชิญแบบพิเศษสามารถรีมูฟการ์ด1ใบใน field ได้ และเอฟเฟกต์ติดตัวของการ์ดใบนี้จะ based on ธาตุที่ถูกนำมา synchro ให้กับการ์ดใบนี้ ถ้ามีวัตถุดิบเป็นธาตุแสง monster ของเราทุกใบที่เป็น synchro จะไม่รับเอฟเฟกต์เชี่ยอะไรเลยจาก monster อีกฝ่าย ถ้า monster ธาตุมืดถูกนำมาเป็นวัตถุดิบใบนี้ monster ของเราทุกใบจะไม่ตายจาก battle ต่อไปเป็น main deck ครับ เราก็มาดูพวก engine Bystial กันก่อนว่ามีอะไรกันบ้าง เราใส่มาเพื่อความไหลลื่นของ deck นี้นะ เริ่มต้นกันที่ Branded Beast ครับ ช่วง End Phase สามารถชุบเวทติดชื่อ Branded จากสุสานของเรามาที่ field ได้ turn ละครั้งในช่วง main phase สามารถสังเวย monster เผ่ามังกรเพื่อทำลายการ์ดหนึ่งใบที่อีกฝ่ายควบคุมได้ และถ้ามีการ remove monster ธาตุมืดหรือธาตุแสง เราสามารถสับการ์ดนั้นเข้า deck เพื่อจั่วการ์ดหนึ่งใบได้ The Bystial Lubellion สามารถทิ้งการ์ดใบนี้จากมือเพื่อ search Bystial monster จาก deck ได้ การ์ดใบนี้สามารถอัญเชิญออกมาได้โดยการสังเวย monster เผ่ามังกรธาตุมืดเลเวล 6 หรือสูงกว่าใน field ของเรา และก็เอฟเฟกในขณะที่ยืนหัวโดใน field เราสามารถแปะการ์ด Branded โดยตรงจาก deck ได้ แล้วก็เหล่า Bystial เวล 6 ครับ Bystial เวล 6 เหล่านี้จะสามารถ special จากมือได้โดยการ remove monster ธาตุแสงหรือธาตุมืดจากสุสานออกไป เริ่มกันที่เบลเด็ก ถ้าอีกฝ่าย special monster พิธีกรรม synchro Xyz หรือฟิวชั่นหรือ link monster เราสามารถสังเวย monster ธาตุแสงหรือธาตุมืดใบอื่นใน field ของเรา เพื่อเลือก monster ที่ special ออกมานั้นรีมูฟออกไป แล้วก็ดูสเวิร์มครับ ถ้าตกสุสานจาก field เราจะสามารถลากมอนที่อัญเชิญแบบพิเศษใน field อีกฝ่ายลงสุสานไปด้วยได้ Bystial Saronir ถ้าการ์ดใบนี้ตกสุสานเราสามารถส่ง monster ติดชื่อ Bystial หรือการ์ดติดชื่อ Branded จาก deck ลงสุสานได้ และปิดท้ายด้วย Bystial Magnamhut ถ้าการ์ดใบนี้อัญเชิญแบบพิเศษในช่วง end phase เราสามารถหยิบมังกรจาก deck หรือจากสุสานขึ้นมือได้ แล้วก็ของสามัญครับดอล็อกเบิร์ด1ใบแม็กซี3ใบ น้องอุระระ3ใบ นิบิรุ The Primal Being Triple Tactic Talent Call by the Grave Cross Out Designator Forbidden Droplet Infinite Impermanence The Huge Revolution is Over และที่เหลือจะเป็นการ์ดในธีม Mannadium กับดักเคาน์เตอร์ Mannadium Reframing ถ้าอีกฝ่ายสั่งใช้งานการ์ดในขณะที่เราควบคุม synchro monster อยู่ เราสามารถ negate การสั่งใช้งาน และถ้าเรามี V Star Force หรือ monster ที่มีพลังโจมตี1,500ป้องกัน 2,100 ใน field ของเรา เราจะสามารถทำลายการ์ดที่เพิ่งจะ negate ด้วยเอฟเฟกต์นี้ได้ เราสามารถรีมูฟใบนี้จากสุสานเพื่อนำการ์ดสูงสุด 3 ใบติดชื่อ Mannadium ที่เป็น monster จากสุสานของเราสับเข้า deck Mannadium Break Heart เลือก monster tuner หรือ synchro monster จากสุสานของเรา special ออกมา และหลังจากนั้นถ้าการ์ดที่เราชุบเป็น monster ธาตุแสง เราจะสามารถทำลาย monster 1ใบที่อีกฝ่ายควบคุมได้ ถ้า monster ที่มีพลังโจมตี 1,500 ป้องกัน 2,100 หรือการ์ดที่ติดชื่อ V s a Star Force ใน field ของเราจะถูกทำลายจาก Battle หรือ Effect เราสามารถรีมูฟใบนี้จากสุสานแทนได้ Peaceful Planet Calarium เมื่อการ์ดใบนี้สั่งใช้งาน เราสามารถ search Mannadium monster หรือการ์ดติดชื่อ v s a Star Force จาก deck ขึ้นมือได้ เพิ่มพลังให้ monster ธาตุแสงของเราทุกใบ คูณ 100 ตามจำนวน tuner ที่เราควบคุม หรืออยู่ในสุสาน และเอฟเฟกต์สุดท้ายครับ ถ้า monster tuner ที่เราควบคุม ถูกทำลายจาก battle หรือจากการ์ดเอฟเฟกต์เราสามารถ special การ์ดใบนั้นกลับมาได้ Mannadium Abscission เลือก monster 1ใบที่เราควบคุม ทำลายการ์ดใบนั้นเพื่อ search เวท field Peaceful Planet Calarium จาก deck ขึ้นมือ และในกรณีที่เรามี Peaceful Planet Calarium ใน field อยู่แล้ว เราสามารถ search Mannadium เวทกับดักจาก deck แทนได้ รีมูฟใบนี้จากสุสานได้เพื่อ special วีซัสสตาร์ฟอร์สหรือ monster ที่มีพลังโจมตี 1,500 ป้องกัน 2,100 จากมือของเราได้ Mannadium Imagining โชว์ Mannadium monster หรือการ์ดติดชื่อวีซัสสตาร์ฟอร์สจากมือของเราเพื่อจั่วการ์ด2ใบ หลังจากนั้นวางการ์ด1ใบจากมือไปไว้ใต้ deck และเอฟเฟกต์จากสุสานก็คือสามารถรีมูฟใบนี้จากสุสานเพื่อเลือก monster 1ใบที่เราควบคุม ที่มีพลังโจมตี 1,500 ป้องกัน 2,100 การ์ดใบนั้นจะเป็น tuner ถ้าการ์ดใบนี้อยู่ในมือ เราสามารถเลือก monster 1ใบที่มีเผ่าต่างกันกับการ์ดใบนี้ และธาตุต่างกันกับการ์ดใบนี้ทำลายการ์ดใบนั้นเพื่อ special การ์ดใบนี้ออกมา ถ้าการ์ดใบนี้ทำลาย monster อีกฝ่ายจาก battle ได้ เราสามารถเพิ่มพลังโจมตีการ์ดใบนี้เท่ากับครึ่งหนึ่งของพลังโจมตีตั้งต้น หรือป้องกันตั้งต้นของ monster ใบนั้นได้ วีซัส3สาระ เราสามารถเลือกการ์ดกี่ใบก็ได้ที่ติดชื่อ v s a t ที่ถูกรีมูฟหรืออยู่ในสุสานหรืออยู่ใน field สับเข้าไปใน deck เพื่อ special การ์ดใบนี้ออกมาจากมือ และถ้าเราทำแบบนั้นการ์ดใบนี้จะได้รับพลังโจมตีเพิ่มขึ้น 400 point ตามจำนวน monster ที่สับเข้าไปใน deck ที่มีชื่อตั้งต้นต่างกัน ถ้าการ์ดใบนี้ที่เราควบคุมจะถูกนำไปเป็น synchro การ์ดใบนี้จะถือว่าเป็น monster ที่ไม่ใช่ tuner ได้ Mannadium Realm Heart Quick Effect ทำลายการ์ดติดชื่อ Mannadium หรือ monster ที่เราควบคุมที่มีพลังโจมตี 1,500 ป้องกัน 2,100 เพื่อ special การ์ดใบนี้ได้ ถ้าการ์ดใบนี้ normal หรือ special ออกมาสามารถ search การ์ดติดชื่อ Mannadium จาก deck ขึ้นมือได้ Mannadium Taurus ถ้าเราควบคุมวีซาสตาร์ฟอสหรือ monster ที่มีพลังโจมตี 1,500 ป้องกัน 2,100 เราสามารถ special การ์ดใบนี้จากมือ ถ้าการ์ดใบนี้ถูกทำลายจาก battle หรือเอฟเฟกเราสามารถ special monster Mannadium ที่เป็น tuner จาก deck ได้ Mannadium Mic เอฟเฟกเหมือนตัวเมื่อกี้ แต่ถ้าการ์ดใบนี้ถูกทำลาย เราจะสามารถ special Mannadium Mic จาก deck อีกใบได้ และเราสามารถเลือกได้ว่าจะเพิ่มเลเวลไหม ถ้าเพิ่มก็จะบวกมา 2 เลเวล Mannadium Fearless เอฟเฟกเหมือนตัวเมื่อกี้ แต่ถ้าถูกทำลายจะสามารถ special Mannadium Fearless จาก deck ได้ และในช่วง Battle Phase turn นี้ monster synchro ของเราทุกใบจะเพิ่มพลังโจมตี 500 point หลังจากนี้จะเป็นการ duel หาตาติดครับ แพ้คือแพ้ชนะคือชนะถ้าพร้อมแล้วก็ไปดู replay กันเลย สวัสดีเกมที่ 1 ครับ รอบนี้อีกฝ่ายได้เริ่มก่อนเราทำการเปิดด้วย Prohibition เอฟเฟกของการ์ดใบนี้ก็คือประกาศการ์ดหนึ่งชื่อ และการ์ดใบนั้นจะไม่สามารถถูกสั่งใช้งานได้ และการ์ดที่อีกฝ่ายประกาศไปก็คือ Infinite Impermanence ซึ่งมันอยู่ในมือกูแล้วตอนนี้ พร้อมกับประกาศเป็น Ash Blossom and Joyous มันก็อยู่ในมือกูเหมือนกัน อีกฝ่ายเล่นเป็น deck Genex ก็เป็นอีกหนึ่ง archetype ครับที่ได้รับของเสริมมาใหม่ สภาพเราก็ทำได้แค่รออีกฝ่ายเขารำครับ ขึ้นเป็นไซเฟมเกียร์แกมมาครับสอยการ์ดในมือ และจากนั้นก็ spam board ครับนำการ์ด3ใบไปขึ้น synchro เป็นตรีชูล่า Dragon of Ice Barrier ยิงมือเราไป1ใบการ์ดที่โดนสอยก็คือเรียมฮาร์ดและไม่หยุดแต่เพียงเท่านี้ครับ เปิดด้วยบริโอเน็กเตะการ์ดตัวเองขึ้นมือแล้วก็รำกันต่อไปครับ เรียกออกมาเป็นเจนิกซ์ใบอื่น ขึ้นเป็น synchro อีกรอบ เป็นการ์ดที่ช่วยในการ negate effect monster ตามธาตุในสุสานดูเหมือนว่าจะเป็นบอสใบใหม่ซะด้วย และเรียกออกมาเป็น Element Lord ธาตุน้ำเอฟเฟกก็คือสอยมือ โดนล่อมือไปขนาดนี้คิดว่ายังจะรอดอีกเหรอครับ เข้าสู่ turn ที่ 2 ของเรา จั่วไพ่ครับ ได้เป็นบิสเทียลลูเบเลียน เราก็เปิดด้วยบิสเทียลลูเบเลียน แต่อีกฝ่ายก็มี Called by the Grave ครับทำให้เราอด search กันไป ความรู้สึกนาทีนี้ก็คือโอ้แม่เจ้า มึงไปเล่นคนเดียวนะพี่กะจะเรียกน้องอุระระมาก่อนนะครับ เพื่อที่จะขึ้นเป็นไทฟอนสกายไครซิสแต่มันติดเทคเวทอีกฝ่ายครับ ในเทคที่มันบอกว่าห้ามใช้เนี่ยรวมถึงการ normal summon ด้วยนะครับ เป็นอะไรที่ระยำจริงๆ เราก็เลยต้องเข้าสู่ Battle Phase และลาโลกไปแบบไม่สมัครใจ และเข้าสู่เกมที่ 2 ของเราครับ รอบนี้ได้เริ่มก่อนอีกฝ่ายเปิดด้วยมานาเดียมมิกและเปิดด้วยสตาร์ฟอร์สเล็งยิงมิกเพื่อ special ตัวเองออกมาจากมือและเอฟเฟกของมิกก็ทำงาน special ออกมาแบบพิเศษ หลังจากนั้นเราก็ขึ้นเป็น Ace Monster ประจำ deck วีซัสอาริทาร่าเรียกออกมาและตามด้วยใช้เอฟเฟกต์อลิทาร่า search 1ใบที่เป็นการ์ดเวทที่เกี่ยวข้องกับวีซัสสตาร์ฟอร์สแต่อีกฝ่ายก็ขัดเราครับด้วย Infinite Impermanent เราก็เซตการ์ด3ใบจบ turn โชคดีที่มีกับดัก Rider Kick อยู่อีกฝ่ายเปิดด้วย Exosister มาท่าเราก็ไม่รอช้ากระโดดถีบไวฟุหัวชมพูในทันทีทันใดเขาก็เซตการ์ด1ใบครับพร้อมกับจบ turn ตัดภาพมาที่ turn 3จั่วได้เป็นทัวริส special ออกมาแบบพิเศษครับและหลังจากนั้นยิง1ใบเพื่อปั๊มพลังให้กับ synchro ทั้ง field effect ของ tuner เมื่อถูกทำลายก็ special เพื่อนออกมาหลังจากนั้นเอาไปขึ้นเป็น synchro เป็นพามฮาร์ดพลัง 3,800 ตีไปที่อีกฝ่าย2รอบ life point อีกฝ่ายเหลือแค่400 point เท่านั้นและใน turn ที่ 4 นี้อีกฝ่ายก็ special ออกมาเป็นมาท่าและทำการขึ้นเป็น Exceed Exosister มิไคลิสและเปิดด้วยมิไคลิสแล้วก็ขึ้น chain 2ด้วย Reframing เพื่อเอาการ์ดกลับเข้าไปใน deck แต่ก็โดนขัดด้วย Ghost Belle หลังจากนั้นอีกฝ่ายก็ทำการรีมูฟการ์ดของเราไปด้วยความที่เป็น effect target ครับเลยไม่มีผลกับลูกพี่พามฮาร์ดและใน turn ที่ 5 นี้เราก็จบอีกฝ่ายด้วยมานาเดียมพามฮาร์ดมันจึงโหดจริงๆกับพ่อหนุ่มเลี่ยมทองคนนี้และเข้าสู่เกมที่ 3 ครับรอบนี้ก็ยังคงได้เริ่มก่อนอีกฝ่ายเหมือนเดิมเปิดด้วยมานาเดียมเรียมฮาร์ด search เป็นทัวริสใช้เอฟเฟกต์ทัวริส special ออกมาแบบพิเศษจากนั้นนำไปขึ้นเป็นน้องเทลาเมนเวอร์ชันมานาเดียมใช้เอฟเฟกต์ชุบ monster tuner 1ใบที่เป็นเวล 2 และนำไปขึ้นเป็นวีชาร์ดอาริทาร่าออกมายืนหัวโดพร้อมกับใช้เอฟเฟกต์ search 1ใบแน่นอนครับการ์ดที่เราเลือกก็คือมานาเดียมไรเดอร์คิกเซตการ์ด3ใบเหมือนเดิมแล้วก็จบ turn และเข้าสู่ turn ที่ 2 ของอีกฝ่ายครับเปิดด้วยเอเวอรี่แมทเชตเราก็ขัดในทันทีทันใดด้วยมานาเดียมรีเฟมมิงช่างเป็นการกระทำที่เร็วซามเหลือเกินเปิดมามันก็จะล่อกูด้วยเอเวอรี่แมทเชตซะแล้วหลังจากนั้นก็ยังไม่ไว้ครับอีกฝ่ายเปิดด้วย Dimension Fissure เราก็ปาเป็นแม็กซี่กันไปก่อนแต่มันไม่เป็นผลอะไรกับเขาเลยครับมันเล่น deck โฟวันเดลิสอีกฝ่ายก็เริ่มล้ำครับเรียกออกมาเป็นโฟวันเดลิสเอ็มเพนแปะเวทต่อเนื่องแล้วยังไงต่อครับพี่เซต1จบ turn เข้า turn 3เราจั่วได้เป็นนิบิรุเดอะไพรมอลบีอิงเรียกเป็นบาโลเน่เดเฟลอครับพร้อมกับเปิดด้วยบาโลเน่เดเฟลอเล็งไปที่แผงหลังของอีกฝ่ายแต่เขาก็ chain สวนได้ครับเราก็ปล่อยให้เอฟเฟกต์มันดีซบกันไปพร้อมกับจบ turn แล้วค่อยมาสงสัยทีหลังว่าทำไมกูไม่ยิงมอนเขาวะเข้า turn 4ก็ยังไม่ไหวครับอีกฝ่ายเปิดด้วยการ์ดเปลี่ยนใจเราก็ไม่มีทางเลือกเปิดสวนด้วยบาโลเน่เดเฟลอหลังจากนั้นก็แล้วแต่บุญแต่กรรมครับแปะเวท field เรียกออกมาเป็นโรบิน่าแล้วก็เรียกเป็นอีเกิลครับ search เป็นเอเพ็กซ์เอเวียนเรียกเป็นเอเพ็กซ์เอเวียนกูที่รอปลาอุกกาบาตอยู่ก็เริ่มหมดหวังแล้วครับช็อตนี้เข้าสู่ battle phase เราก็เลยกดยอมแพ้กันไปเลย และเข้าสู่เกมที่ 4 ครับรอบนี้จั่วได้เป็นวีซัสสตาร์ฟอร์ส special ออกมาเป็นมิกครับอีกฝ่ายก็เปิดด้วยแม็กซีเราก็ขัดในทันทีด้วยน้องโอราระหลังจากนั้นก็ทำการรำด้วย combo ดี combo เดิมของเราอัญเชิญ synchro เวล 6 ครับมานาเดียมเทเลเมนใช้เอฟเฟกต์ของมานาเดียมเทเลเมน special ออกมาเป็นมิกหลังจากนั้นนำไปขึ้นเป็นวีซัสอาริทาร่าใช้เอฟเฟกต์ของอาริทาร่า search 1ใบ การ์ดที่เราเลือกก็คืออ้าวชิบหายไม่ได้เลือกโดนขัดด้วยน้องอูราร่าเราก็เซตการ์ด2ใบครับพร้อมกับจบ turn ใน turn ที่ 2 นี้อีกฝ่ายเล่นเป็น deck กระดอเทนไปครับเปิดด้วยซันเงินไข่เหม็นเราก็ขัดด้วยไรเดอร์คิกกระโดดถีบมังกรในทันทีทันใด เรียกออกมาเป็นชุนด้าครับเข้าสู่ battle phase เราก็เปิดด้วย Infinite Impermanence และอีกฝ่ายก็กดย้อมกันไปเลย และเป็นเกมที่ 5 ของเราครับได้เริ่มก่อนอีกฝ่ายเหมือนเดิม เราก็เล่นเป็น combo ดี combo เดิม บอร์ดที่จบได้ก็ไม่ต่างจากเกมเมื่อกี้เท่าไหร่ครับ เรียกออกมาเป็นเบียมฮาร์ดใช้เอฟเฟกต์เวทฟิลชุบ tuner แล้วก็ใช้เอฟเฟกต์ tuner ที่เพิ่งจะถูกทำลายไป special เพื่อนมันออกมา จากนั้นเราก็เอาไปขึ้นเป็นน้องเคลาเมนมานาเดียมใช้เอฟเฟกต์น้องเคลาเมนมานาเดียมชุบ1ใบเป็น monster tuner เวล2และเอาไปขึ้นเป็นวีซาสตาร์ฟอร์สเจ้าเก่าเจ้าเดิม เมื่อ special ออกมาเราก็จะได้ search 1ใบ รอบนี้ไม่โดนขัดเราก็ search เป็นเบรกฮาร์ดเพื่อที่จะรอ interrupt อีกฝ่าย และใน turn ที่ 2 นี้อีกฝ่ายก็เปิดด้วยไรเกคิครับ โชคดีที่เรามี The Huge Revolution is over ทำการขัดไรเกคิไปครับ และหลังจากนั้นเขาก็เรียกเป็นโดราโดล่า search หนึ่งใบขึ้นมือเป็นมังกรเจกเปิดด้วยมังกรเจกและใช้เอฟเฟกต์ของโดราโดล่าครับเช็ค top deck ไป1ใบ เปิดเป็นเงินโลคุครับจังหวะนี้เราก็กระโดดถีบอีกฝ่ายด้วยทองคำบริสุทธิ์ 99.99% แต่อีกฝ่ายก็ยังไม่หมดมุกครับ เรียกออกมาเป็นชุนราใน battle phase นี้เราก็เลยเปิดเป็นเบรกฮาร์ดเพื่อที่จะชุบออกมาเป็นน้องเทเลเมนต์ synchro อีกฝ่ายก็ขึ้นเป็นไบเดนดากิออน แต่ก็ยังโดนกูสอยอยู่ดี หลังจากที่สอยไอ้ไบเดนดราก้อนไปได้ก็รู้สึกว่าตัวเองปลอดภัยแล้วนะฮะตอนนั้น แต่อีกฝ่ายเขาดันมีไข่เหม็นครับ special ออกมาแบบพิเศษในช่วงของ battle phase พร้อมกับใช้เอฟเฟกต์ชุบของฟาด้าชุบไอแดงออกมาและใช้เอฟเฟกต์ของไอแดง special ออกมาแบบพิเศษ และใช้เอฟเฟกต์เป็นไอขาว และเอฟเฟกต์ของไอขาวก็ช่วยในการ search หนึ่งใบ จากนั้นก็ทำรอบตีครับ และนำไปขึ้นเป็น synchro กันต่อไปขึ้นเป็นไบเดนดรากิออนใช้เอฟเฟกต์ของไบเดนดรากิออนชุบออกมาแบบพิเศษอีกหนึ่งใบ และจะไม่หยุดแต่เพียงเท่านั้น 2 หัวมันกระจอกไปขึ้นเป็น 3 หัวครับสันเงินไผ่ทรานเซนเดนดรากิออน และใช้เอฟเฟกต์เปลี่ยน position monster ของเราครับ เล็งตีมาที่ tuner น้ำไอเราก็ใจเย็นนึกว่าเวทฟิลจะไม่โดนสอย เลือกที่จะไม่ชุบครับเป็นอะไรที่ค่อนข้างน่าเสียดายและหลังจากนั้นก็เรียกเป็นดรากิออนด้วยเอฟเฟกต์ของดรากิออนจะช่วยในการเพิ่มรอบตีให้กับตัวเอง และในขณะที่ดรากิออนตีมาที่ monster ของเราไอ้มังกรเจกจากสุสานก็จะฟื้นออกมาแบบพิเศษ เพื่อซ้ำเรามาอีกทีจริงครับเกม 5 จบกันไปแล้วครับกับ deck มานาเดียมของเราถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ก็ต้องขอบพระคุณเจ้าภาพ EP นี้ด้วยนะครับ คุณคิมกิมยุงที่อัปเกรดเป็นสมาชิกระดับท่านผู้เจริญ ไว้เจอกันใหม่ EP ต่อไปขอให้ทุกวันเป็นวันพระใหญ่ สาธุครับสาธุ deck มานาเดียมไรเดอร์คิกเต็ม10